สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีในยามเย็นนะคะ แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของทางเราเสมอๆสำหรับวันนี้นะคะ เป็นผลพวงหรือเปล่านะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเราได้อยู่ในควันหลงมารุมมาตุ้มกัน เพราะว่ามีการออกมาแข่งดีแข่งเด่นในเรื่องของพระตราร่วมหรือเปล่า เริ่มแรกนะคะ ก็มาจากทางท่านผู้หญิงอรอนงค์มาเลยนำโด่งมาเลยค่ะ มอม้าออ่างรอเรือ แล้วหลังจากนั้นให้หลังอีกหนึ่งวันก็ไม่น้อยหน้ากัน เพราะว่าก็จะมาในธีมสีเขียวนะคะ อาจจะมีความแปลกประหลาดนิดนึง เพราะว่าเป็นอักษรภาษาอังกฤษตามเจ้าคุณพระมาเลย เพราะว่าเจ้าคุณพระก็จะเป็น เอ็ม วี เอส นะคะ แล้วก็เป็นทีมสีฟ้า แต่ว่างานนี้ก็มาเป็นในทีมสีเขียวนะ เป็นธีมสีเขียวที่ออกมาเป็นภาษาอังกฤษ วี พี ก็คือประภัสสร หลังจากนั้นให้หลังมาค่ะ ไม่น้อยหน้าเช่นกันก็เข็นออกมาแต่ว่าเป็นภาษาไทย วอแหวนแล้วก็พอสำเภา แต่คนคนนี้นะคะไม่แน่ใจว่าจะเป็นคุณชยุตราหรือเปล่า แต่ว่า ก็มีความน่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเห็นชัดเจนมากเลยว่า ทาง คนที่มีความโดดเด่นก็คือคุณอรอนงค์นะคะ ก็เด่นไปแล้วตอนนี้ก็เรียกว่าติดลมบนไปแล้วจ้ะ คนที่ตามมาก็คือน่าจะเป็นชยุตราเนี่ยแหละ เพราะว่ามีการได้รับเกียรติให้เป็นผู้แทนพระองค์ด้วย อย่างคนอื่นๆนะคะ อาจจะเห็นหน้าค่าตา เห็นมีการติดสอยห้อยตาม แต่ก็ยังไม่ได้รับเกียรติให้ไปเป็นผู้แทนพระองค์อย่างชัดเจน ที่เด่นๆเลยก็คือท่านผู้หญิงอรอนงค์นะคะ เปิดงานได้เดินพรมแดงอลังการงานสร้างเป็นที่ระเบิดระเบ้อกันไปทั่วประเทศ แล้วหลังจากนั้นนะคะทางคุณชยุตราก็ได้ไปเหมือนกันค่ะ ได้ไปเป็นผู้แทนพระองค์เหมือนกัน แต่ว่าณวันนั้นเนี่ยก็มีการติดสอยห้อยตามไปหลายคน ที่เราดูแล้วก็มีความสะสวยขึ้นนะนะ เราต้องยอมรับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะมีความเป็นบอยๆทุกๆคนเลย ตัดผมสั้นแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนกับว่าได้รับการเลื่อนเกียรติหรือเปล่า เพราะแต่ละคนเนี่ยก็แต่งหน้าแต่งตานะคะ สวยแบบทะลุหน้ากากกันออกมาเลย แล้วก็ได้รับเกียรติให้ไว้ผมยาวกันทุกคนเลยตอนนี้เรียกว่าแข่งดีแข่งเด่นแข่งวาสนาก็จังหวะนี้แหละ ใครทำดีทำถึงก็ได้รับการโปรโมทนะคะ ดังนั้นที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าไม่จำไม่ผิดนะคะ จะเป็นเดือนสิงหาคมที่ทางชยุตราเนี่ยได้ออกงาน แล้วก็หลายๆคนก็ดูแล้วว่าเอ๊ะผิดหูผิดตาไปเลยนะคนนี้ คือใครเอ่ยก็ไปสืบเสาะมาก็ปรากฏว่าเป็น คุณชยุตรานะคะก็ทำให้หลายๆคนก็จับตามองว่าแสดงว่าคนนี้ต้องไม่ธรรมดานะเพราะว่ามีพระตำหนักของตัวเองด้วยแล้วก็มีนามสกุลที่ได้รับการแต่งตั้งออกมาท่านจะรู้ว่าถ้าคุณลองเปรียบเทียบดูในประภัสสรเนี่ยถึงแม้ว่าประภัสสรจะเด่น แต่เราก็ยังไม่เคยเห็นประภัสสรได้รับการเป็นประกาศออกมาว่าเป็นผู้แทนพระองค์ในขณะที่ตอนนี้ท่านผู้หญิงอรอนงค์นี่คือเต็มตัวไปแล้วส่วนชยุตราก็เคยออกงานถึงแม้ว่าจะเป็นหมู่คณะแต่ว่าก็เป็นตัวเมนหลักนะในขณะที่ประภัสสรยังไม่เคยได้รับเกียรติขนาดนี้แต่ก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเคยมีการออกงานแต่อาจจะเป็นไปได้ว่าพอดีว่าไปอยู่ในจังหวัดทางภาคใต้หรือเปล่าเพราะว่าก็ยังไม่เคยออกมาเป็นภาพข่าวแบบชัดเจนนะถึงแม้ว่าจะมีการเดินทางไปแล้วก็แอบเห็นว่าเป็นเครื่องบินไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่องบินพระที่นั่งหรืออาจจะเป็นขนาดย่อมก็ได้แล้วก็มีทหารมีข้าราชการมีตำรวจไปรอรับ คงไม่ได้ใช้คำว่าเสด็จอะเนาะก็มีการเดินทางไปต้อนรับก็แล้วกันแล้วก็ได้ข่าวว่าไปปฏิบัติภารกิจที่ทักษิณราชนิเวศดังนั้นเราจึงตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเขาพำนักอยู่ที่นั่นก็คือเป็นตำหนักแยกคุณเห็นไหมคะว่าแต่ละคนเนี่ยมีตำหนักเป็นของตัวเองอย่างของชยุตราก็จะเป็นตำหนักวชิรพัทธโสภาซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเขาไปยึดพระตำหนักไหนส่วนของอรอนงค์ก็เป็นราชฤทธิ์รุ่งโรจน์ดังนั้นอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าทางสาวใต้หรือว่าทางประภัสสรเนี่ยเขาไปยึดที่ตำหนักทักษิณราชนิเวศอันนี้ตั้งข้อสังเกตไว้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในการไปต้อนรับของบรรดาพวกข้าราชการทหารตำรวจเนี่ยก็จะไม่มีภาพที่ประภัสสรได้ปรากฏตัวนะเหมือนกับเขายังไม่ได้ให้เกียรติขนาดนั้นหรือเปล่าแต่มีภาพสนามบินมีเครื่องบินมีภาพของการซักซ้อมการไปรับเสด็จซึ่ง เจ้าตัวเจ้าตัวก็คือเจ้าหน้าที่ที่ไปรอรับเสด็จเนี่ยมีความปลาบปลื้มมากเลยก็คือเหมือนกับว่า ตัวเองนั้นได้ใกล้ชิดเพราะอะไรเพราะอีกตัวเองเป็นคนใต้ทำงานที่ภาคใต้ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีพระสนมมีใครก็แล้วแต่เนี่ยที่เป็นเจ้านายตัวเองเนี่ยแล้วแล้วอยู่ใกล้ชิดด้วยความที่เป็นคนภาคเดียวกันเนี่ยสังเกตไหมว่าจะมีความกระดีกระดาว่าโอ้โหเราได้ใกล้ชิดกับนายซึ่งเป็นคนภาคเดียวกับเราอะไรประมาณนี้ดังนั้นเขาก็มีความปลาบปลื้มแล้วก็เอามาลงในโลกโซเชียลแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการลงถึงตัวเป็นๆของประภัสสรนะคะที่เป็นรูปถ่ายเป็นการยืนยันดังนั้นในครั้งนี้เนี่ยในการปรากฏตัวหรือว่าในในในงานหรือว่าในภาพข่าวของกล่องพระราชทานที่ออกมา ถึงแม้ว่าจะมีแต่ก็ยังไม่ได้มีความเป็นหลักเป็นฐานชัดเจนว่าตัวอักษรวอแหวนกับพอสำเภาเนี่ยคือใครที่ผ่านมาจำได้ใช่ไหมคะว่าการไปพระราชทานกล่องพระราชทานพวกนี้สังฆทานพระราชทานอะไรพวกนี้ก็จะมีในธีมของทางออนอนงก็คือสีชมพูสีเหลืองแล้วก็มีการไปตักบาตรอะไรกันด้วยก็มีถุงอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นของทางสีชมพูดังนั้นก็เลยทำให้กลุ่มของแฟนคลับของพระราชินีเขาก็เลยได้ตั้งข้อสังเกตว่าไอ้งานเนี้ยต้องเป็นงานที่มีข้าวของพระราชทานเป็นของทางสีชมพูอย่างแน่นอนแล้วก็ในงานนี้ก็เช่นกันนะคะในครั้งนี้วอแหวนพอสำเภาก็น่าจะเป็นของคนคนนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตไว้ดังนั้นคุณเห็นไหมคะว่าในการมอบของพระราชทานเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าที่จะออกมาเป็นเจ้าของเป็นว่าว่าเป็นของของตัวเองแต่สามารถที่จะสั่งให้ข้าราชบริพารหรือว่าข้าราชการในวังสามารถเอาไปพระราชทานเอาไปมอบให้ตามวัดตามวาอะไรแบบนี้แสดงว่าเป็นคนที่มีอำนาจบารมีแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นด้วยไหมเอ่ยดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยหรืออัปเดตในเรื่องราวอันนี้กันเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า เดี๋ยวแรกเริ่มเราไปดูเส้นทางการเติบโตของชยุตราในปีที่ผ่านมากันสักนิดนึงที่มี่ได้เอ่ยถึงใช่ไหมคะว่าเขาได้รับเกียรติให้ไปเป็นผู้แทนพระองค์ในขณะที่ประภัสสรยังไม่ได้มีการออกข่าวขนาดนี้ วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะคะได้มีข่าวออกมาว่าในวันศุกร์ที่สามสิบสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงคุณหญิงชยุตราวชิรพัทธโสภาเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายเครื่องสังฆทานผ้าไตรเครื่องไทยธรรมพระราชทานและชุดหนังสือธรรมนาวาวังถวายแด่พระพรหมวชิราภรณ์เจ้าอาวาสวัดพุทธบูชาณกุฏิเจ้าอาวาสวัดพุทธบูชาเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานคร ในการนี้พันเอกหญิงคุณหญิงพรทิพย์สิริวชิราภักดิ์และพันเอกหญิงคุณหญิงสิริการดาทิพยวชิราภักดิ์ร่วมพิธีในการนี้ด้วย สังเกตเห็นนะคะว่าคนที่พ่วงท้ายสองคนนี้ยังมียศเป็นเพียงแค่พันเอกหญิงแล้วก็ต้องบอกเลยนะว่าคุณหญิงพรทิพย์หรือว่าคุณหญิงสิริการดาพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นคนเก่าคนแก่ทั้งสิ้นนะไม่ได้เพิ่งเข้ามาคือคือเข้ามาหลายปีดีดักแล้วแหละตั้งแต่สมัยยังบอยๆอยู่เลยแล้วก็เป็นกลุ่มที่เรามองดูแล้วหลายๆคนก็ได้อุทานเลยว่าเอ๊ะทำไมรสนิยมเขาเป็นแบบนี้แล้วก็มีความเปลี่ยนไปนะบางคนก็บอกเลยบอกคิดได้ยังไงหรือว่าเฮ้ยมันใช่หรอหรือว่าผิดหรือเปล่าเป็นการเข้าใจผิดไหม กลุ่มพวกนี้ใช่หรออะไรแบบนี้ที่เขามีการวิพากษ์วิจารณ์กันมานาน แต่ว่าตอนนี้คุณสังเกตเห็นไหมคะว่าแต่ละคนก็จะมีความเปลี่ยนไปเยอะมาก ก็คือไม่ได้เป็นทรงบอยและงานนี้ก็จะมีการแต่งหน้าแต่งตา ได้รับอนุญาตให้ไว้ผมยาวด้วย ดังนั้นก็เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เหมือนกับเป็นการพัฒนา แล้วในข่าวนี้ที่เราได้อ่านไปก็เห็นชัดนะคะว่าถึงแม้ว่าจะมีคนติดตามไป แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ แล้วนายทหารพวกนี้มีความสำคัญยังไง จะบอกว่าเป็นผู้แทนพระองค์แค่การไปมอบผ้าไตร เครื่องไทยธรรม หนังสือธรรมนาวังเนี่ย คือเขาก็ไม่ได้แบกไปเองนะ มีข้าราชบริพาร มีนายทหารอะไรที่แบกตามเขาไปอีก แต่ก็มีนายทหารอีกสองคนขณะไป คือเราไม่เข้าใจว่าคนพวกนี้ตกลงตำแหน่งหน้าที่เขา เขามีไว้เพื่ออะไร แล้วการที่ว่าเขาได้มีโอกาสไปเป็นผู้แทนพระองค์เนี่ย คือด้วยความที่ว่าเขาอายุแค่เนี้ย แล้วเป็นคุณหญิง แล้วที่ผ่านมาที่เราไปสืบค้นมาส่วนมากก็จะได้ร่ำเรียนเพียงแค่การเรียนพละ หรือว่าการเกี่ยวกับกีฬาอะไรประเภทนี้คือมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทหาร ซึ่งมองดูแล้วก็ไม่ใช่สายตรง แล้วส่วนใหญ่ก็จะมาในลักษณะของการเป็นพลอาสา แต่จับพลัดจับผลูอยู่ดีๆก็ได้ขึ้นมาเป็นพันเอก ก็เอาเต้าไต่ไต่เต้าขึ้นมาเป็นพลตรีหญิงเฉย ยังไม่พอเป็นคุณหญิงอีกต่างหาก ในอนาคตอาจจะได้ขึ้นมาเป็นท่านผู้หญิงอีกคนหนึ่ง นี่ถึงได้บอกว่าคนที่เจ็บปวดมากที่สุดน่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือแม้กระทั่งตัวเองเนี่ยอยู่ในชีวิตงานราชการมาทั้งชีวิต แต่ไม่ก้าวหน้าเลย นี่เคยเห็นหลายๆคนนะคะที่มาคอมเมนต์บอกว่าจริง อันนี้คือเจ็บปวดเลยว่าชีวิตของตัวเองนั้นรับราชการมาทั้งชีวิต หรือว่าแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่ รับราชการมาทั้งชีวิตจนกระทั่งผมงอก แต่ก็ยังไม่ได้รับการเลื่อนขั้นขนาดนี้เลย แต่ว่านี่คือคุณอายุเท่าไหร่อ่ะ แล้วเรียนมาสายไหน แล้วมีผลงานแค่ไหน ที่เชื่อว่าประชาชนอยากทราบเลยว่าการที่คุณมีเหรียญเต็มหน้าอก แล้วคุณได้รับเกียรติถึงขนาดพลตรีหญิงเนี่ย เราอยากจะทราบเลยว่าคุณทำงานอะไรมาบ้าง หรือว่าคุณมีผลงานอะไรเพื่อประเทศชาติ หรือการที่คุณบอกว่าคุณได้ขึ้นมาเป็นระดับขนาดเนี้ย เราอยากจะรู้จริงๆว่าผลงานอะไรที่มันเข้าตา แล้วได้รับพระราชทานยศถึงขนาดนี้ กลับมาดูที่ข่าวปัจจุบันของวันนี้นะคะ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกวันชัยฉัตรเจริญพร เป็นผู้แทนพระองค์อัญเชิญเครื่องสังฆทานพระราชทานไปถวายแด่พระครูอนุกูล วีราภรณ์เจ้าอาวาสวัดคฤหบดี ในวันพุธนะคะ วันนี้ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ เวลา สิบสามนาฬิกา ณ พระอุโบสถวัดคฤหบดี พระอารามหลวง เพื่อนๆสังเกตเห็นข้าวของในกล่องพระราชทานไม่เอ่ย เห็นไหมคะ ก่อนหน้านี้เป็นธีมสีชมพู ก็จะมีตัวการ์ตูนอะไรน่ารักของที่เป็นลายเส้นของเจ้าคุณพระ แต่กลับกลายเป็นว่าเป็นกล่องสีชมพู เป็นฝาสีชมพูบ้างสลับบางกล่องก็จะเป็นฝาสีเหลือง แต่คุณดูในงานนี้นะคะ จะเป็นโทนสีเข้ม จะเป็นสีเหลืองเขียว ฝากล่องก็จะเป็นสีเหลือง ส่วนที่กล่องก็จะเป็นสีเหลืองเขียวเห็นไหมเอ่ยตัวอักษรสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีการตัดด้วยสีเขียว แล้วคุณสังเกตดูตรานะคะ ตราเหมือนที่เราได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้เลยว่า คนคนนี้คือใคร อักษรวอแหวน พอสำเภา แล้วก็มีการเปล่งรัศมีด้วย ซึ่งเราเคยบอกไปแล้วนะคะว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี เอส ของทางเจ้าคุณพระ ก็ไม่ได้มีการเปล่งรัศมี หรือว่ามอม้าออ่างรอเรือก็ไม่มี แล้วก็มาถึง วี พี ประภัสสรก็ไม่มีเช่นกัน แต่มาถึงที่วอแหวนพอสำเภากลับมีการเปล่งรัศมี ตามที่เคยได้รายงานไปนะคะว่าเป็นเพียงแค่การตั้งข้อสังเกตยังไม่ได้เป็นการฟันธงว่าวอแหวนพอสำเภานี้จะเป็นคุณหญิงชยุตรา แต่สิ่งที่น่าสังเกตแล้วอยากทราบมากๆเลยก็คือ เพราะอะไรตราวอแหวนพอสำเภานี้ถึงได้มีความสำคัญ ถึงขนาดที่มีการเปล่งรัศมีออกมาจากพระตราร่วม ข้าราชบริพารของไทย ข้าราชการไทยนี่ก็จำเป็นที่จะต้องทำงานหนักนะคะ ในการแยกแยะพวกสีข้าวของของพวกนางในทั้งหลาย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองยิ่งนัก โดยก่อนหน้านั้นในวัดคฤหบดีพระอารามหลวงก็ได้มีการแจ้งข่าวเมื่อสี่วันก่อนเนาะถึงกำหนดการวันมาฆบูชาที่วัดคฤหบดีในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ว่าจะมีการร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ในเวลา เก้านาฬิกาก็ทำวัดเช้า สดับพระธรรมเทศนา ส่วนในตอน สิบสามนาฬิกานะคะ ก็คือการอัญเชิญเครื่องสังฆทานพระราชทานไปไว้ที่วัดนี้ ต่อมาในเวลา สิบแปดนาฬิกาก็มีการทำวัดเย็นเจริญพระพุทธมนต์ สดับพระธรรมเทศนาแล้วก็จะมีการเวียนเทียนด้วย แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือมีการนำข้าวของไปพระราชทาน แต่ก็ไม่ได้ปรากฏตัว แต่ก็เป็นความน่าสงสัยอย่างยิ่งว่าสรุปแล้วนางในพวกนี้ สมมตินะคะว่าเป็นคุณชยุตราเพียงแค่สมมติเนาะ คุณชยุตราเนี่ยเป็นคนสั่งการ หรือว่าใครที่มีอำนาจมากกว่านั้น อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดเนาะ เพราะว่าทางกลุ่มของแฟนคลับพระราชินี เขาก็จะมองว่าพวกเนี้ยคือเป็นการแอบอ้างชื่อของในหลวง หรือว่าเป็นการทำโดยพลการ โดยไม่ได้มองว่าเป็นคำสั่งของเบื้องบน และเราก็เคยให้ความคิดเห็นเอาไว้ว่า มันก็ค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงนะ ถ้าสมมติว่าตัวเองไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะไปสั่งงานสั่งการให้เอาของไปพระราชทานนู่นนี่นั่น แต่กลับไปสั่ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นการสุ่มเสี่ยงเป็นการหาเหาใส่หัว แต่ในกลุ่มของคนที่สนับสนุนพระราชินีเขาก็มองว่าในการออกงานออกการของคนพวกนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นคำสั่งของพวกนางในพวกนี้ หรือบางทีอาจจะมองว่าเป็นการชักใยอยู่เบื้องหลังของทางเจ้าคุณพระเลยด้วยซ้ำว่าเจ้าคุณพระเป็นคนให้ท้ายพวกนี้เป็นคนถือวิสาสะในการออกข่าว โดยที่ว่าไม่ได้เป็นคำสั่งของในหลวงหรือว่าของทางเบื้องบน สำหรับเรื่องนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ ไม่ปล่อยให้เวลาได้ล่วงเลยผ่านไปนะคะ เพราะว่าแฟนคลับของพระราชินีก็ออกมาฟาดเลยจ้ะ เมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมา เอาเลยแข่งให้สุด ยศนายพลท่านผู้หญิง คุณมีสมองอยู่แค่นี้เหรอ ก็คงจะทำได้แค่นี้แหละ แข่งแล้วแล้วได้อะไรล่ะ ได้อะไรแก่ตัวเองอย่างนั้นหรือ ก็ไม่ได้อะไรนะ แถมยังทำให้ในหลวงรัชกาลที่สิบเสื่อมเสีย เคยคิดบ้างไหมว่าประชาชน เขาจะมองในหลวงอย่างไร เป็นข้าราชบริพารซะเปล่า มีโอกาสวาสนาอุตส่าห์ได้ทำงานใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท แต่กลับไม่มีจิตสำนึกกตัญญูรู้คุณข้าวแดงแกงร้อน ที่เลี้ยงดูยันโคตรเง่า สำนึกกตัญญูรู้คุณอยู่ตรงไหน ถ้าไม่มีจิตสำนึกก็คงจะต้องโดนประชาชนตำหนิเรื่อยไป ถ้าทนได้ก็ทนไปนะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูความคิดเห็นใต้โพสต์นิดนึง อยากได้ใครมีจนน่าสมเพช ไม่รู้ว่าอะไรควรหรืออะไรไม่ควร เกลียดจังเลยที่มีการประกาศตัว มีการประกาศสีว่าต้องคู่สีเหลือง เจตนาอะไร ในเมื่อสมัครใจที่จะมากันเอง ไม่มีใครบังคับนะ หรือว่าต้องการที่จะทำไปเพื่ออะไรกันแน่ เคยคำนึงถึงในหลวงบ้างไหม ว่าท่านจะเสื่อมเสียแค่ไหน เห็นแก่ตัวชัดๆ ไม่มีความเกรงอกเกรงใจ หรือว่าละอายใจอะไรกันบ้างเลย นี้จริงๆ น่าเบื่อมากคนพวกนี้ไม่รู้จักที่จะวางตัวอยู่ในที่ที่ควรจะมี แต่ทำให้เสื่อมเสียสถาบัน ทำให้คนโจมตีสถาบันแย่มากๆ มากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย นี่ขนาดไม่ได้อยู่ในเมืองไทยนะคะ ยังขนาดนี้เลย ลิเกจักจักวงวงของแท้ ไม่รู้จะอะไรกันนักกันหนาเนาะ จากคำพูดอันนี้นะ แสดงให้เห็นว่ากลุ่มคนที่รักพระราชินีเนี่ย เขาก็จะมองว่าทุกคนล้วนแล้วแต่เคลื่อนไหวภายใต้การควบคุม หรือว่าอยู่ในสายของเจ้าคุณพระทั้งสิ้น ดังนั้นจึงไม่วายนะคะ ไม่แคล้วที่จะพาดพิงไปถึงเจ้าคุณพระเนาะ ต่อมาก็บอกว่าคงจะฟินกันมากเนาะ ได้แค่นี้ก็เอา ได้แค่นี้ก็ยังดี คนมันเห็นแก่ตัวค่ะ ต่อมาก็มีการแชร์ข้อมูลนะคะว่ามันมีทางสื่อช่องทางหนึ่งก็แล้วกัน ที่มีการอวยถึงขนาดที่ว่าหากพระราชินีองค์ปัจจุบันสวรรคต ท่านผู้หญิงคนนี้จะขึ้นมาแทนนะคะ แล้วก็จะมีภาพของทางคุณหญิงชยุตราเนี่ยแหละ โดยสมศักดิ์ศรีเลย อันนี้ต้องบอกเลยนะว่ามีการเอาตราวอแหวนกับพอสำเภาเนี่ยขึ้นมาเทียบ แล้วก็บอกว่าพระนามาภิไธยย่อของรัชกาลที่สิบและบาทบริจาริกาชยุตรา อันนี้ต้องบอกก่อนนะไม่เกี่ยวกับเรานะ แต่ว่าเขานำรูปนี้ขึ้นมา เพราะว่ามาจากช่องทางหนึ่งก็แล้วกัน โดยที่ว่ากลุ่มของคนที่รักพระราชินีก็ทนไม่ไหวจริงๆกับการประกาศนี้ แรงมากกว่านั้นเมื่อเจอภาพนี้นะคะ เพราะว่าคนคนนี้แฟนคลับของพระราชินีเขาก็บอกว่าอยากทราบว่าทำไมไม่มีใครจัดการเลย ถึงได้มีการเผยแพร่ข้อมูลผิดๆแบบนี้ แล้วก็โพสต์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโพสต์ที่เพ้อเจ้อเหมือนกับเป็นการเชียร์พวกเหล่านางในทั้งหลาย ก่อนหน้านี้มี่ก็เคยนำมาเล่าให้ฟังนะว่าเขาพยายามเพ้อเจ้อว่าต่างประเทศนั้นจะมีการต้อนรับหรือว่าอวยชัยอวยพร หรือว่าสนับสนุนทางเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรีให้ขึ้นมาเป็นรัชกาลที่สิบเอ็ดมาเป็นกษัตรี ซึ่งเราก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่เพ้อเจ้อนะ โดยเฉพาะคนที่ไปติดตามด้วย เพราะว่าการที่คุณไปติดตามเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นการสร้างรายได้กับเขา แล้วเขาก็ขยันปั่นข่าวที่มันเพ้อเจ้อหาเรื่องจริงไม่เจอแต่มันก็เป็นที่น่าแปลกไงว่าไอ้ข่าวเพ้อเจ้อพวกนี้คุณก็ยังเข้าไปเสพ เพราะมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระสิ้นดีอะนะ ดังนั้นทางกลุ่มของคนที่รักราชินีนะคะ เขาก็งงมากด้วยการที่ว่าตามข้อความที่คุณเห็นอยู่ด้านล่าง ก็ค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงมากเลย โดยคนในกลุ่มนี้นะคะ ตกใจมากเลย เขาบอกว่าโอ้ไม่เข้าใจเลยทำไมถึงได้กล้าบังอาจขนาดนี้ ในการที่จะเชียร์ผู้หญิงคนนี้ขึ้นมา ไม่เข้าใจนะ เป็นข้าราชบริพารตำแหน่งก็คือองครักษ์ควรจะทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้สมกับเงินที่คุณได้รับ แต่ทำไมพอได้รับการเลื่อนยศแล้วจะต้องมีความอยากสำแดง อาการอิทธิฤทธิ์แข่งกัน คำว่าจิตใต้สำนึก กตัญญูไม่มีอย่างนั้นหรือ นางในพวกนี้ช่างเหิมเกริม ต่างคนต่างแต่งตั้งตัวเองเป็นราชินี ไม่เข้าใจเลยมีการตั้งตนเป็นราชินีตะวันออก มาเจอนางเขียวนี่ก็อยากจะให้ประเทศไทยเป็นประชาชนของคนไทยไม่ใช่ของโรงลิเกของคนพวกนางในพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นสีชมพูสีเขียว ท่าทางสีจะเท่ากันนะ แต่ละคนแสดงออกทางด้านสายตาอย่างชัดเจนเลย โอ้โห ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้นะคะ เล่นกันถึงขนาดนี้เลย สังเกตดูข้อความด้านล่าง มีอักษรชัดเจนเลย บังอาจก้าวล่วงพระราชินีค่ะ ต้องทูลถวายอย่างเร่งด่วนเลยนะคะ พวกนี้น่าจะมีคนข้างใน จะบอกว่าไม่ได้ติดต่อใครข้างในคงไม่ได้หรอกนะ เพราะว่ามีรูปลายเส้นตราต่างๆของนางใน เส้นนี้คมดุดดังออกมาจากต้นฉบับขนาดนั้น ถ้าไม่ได้มาจากคนข้างในวังจะมาจากไหนได้เหรอคะ ถ้ารู้ว่าเป็น connection ของใครก็จะได้รู้เลยว่าตัวการในการส่งข่าวให้ในวังนั้นออกมาจนคนข้างนอกนั้นมีการสร้างข่าวปั่นป่วนได้ถึงขนาดนี้ พวกนี้ไม่ต้องไปเรียกนางในคนใดเป็นนางสนมไม่มีใครได้เป็นนางสนมค่ะ สนมเอาไว้เรียกคนที่เป็นเจ้าจอมขึ้นไปเท่านั้น เรียกนางในก็ถือว่าให้เกียรติเกินพอละ ไม่เรียกนางกำนัลอยู่งานก็ดีถมไปแล้วค่ะ ยึดถือตามกฎมนเทียนบาน ไม่ใช่ยึดถือตามอำเภอใจตนเองค่ะ ความถูกต้องนั้นต้องมาก่อนถูกใจ สถาบันกษัตริย์ไม่ใช่โรงลิเก ผู้บรรดาคนที่เป็นเพื่อนกับเขาเป็นแฟนเพจก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า พวกนี้นี้น่าจะเรียกว่าพวกข้าทาสบริวาร บางคนก็บอกว่าสงสัยเขาคงคิดว่าเขากำลังเล่นลิเกอยู่หรือเปล่า พวกนางรับใช้ทั้งหลายเอ้ย น่าจะเรียกว่านางบำเรอ หรือว่าพวกนางกำลังลืมตัวไปชั่วขณะ คงจะต้องส่งไปเรียนวิชาหน้าที่ศีลธรรม จริยธรรมเพิ่มกันแล้วล่ะ บางคนก็บอกว่า อ้าว แล้วนางสีฟ้าเนี่ยล่ะ จะเรียกว่านางสนมเอกได้หรือเปล่าคะ บางคนมาเสนอว่าจะให้เรียกว่าคุณข้าหลวง แฟนคลับของพระราชินีตัวยงก็น่าจะโมโหสักเล็กน้อยนะคะ บอกว่าไม่ใช่ รู้จักคำว่าคุณค่าหลวงให้ดีพอซะก่อนค่ะ แล้วค่อยมาเสนออะไรแบบนี้ก็แสดงว่าเขามองว่าเป็นการให้เกียรติมากเกินไปคำว่าคุณค่าหลวงเนี่ยถือว่าเป็นการให้เกียรติหรือว่าเหมือนคล้ายๆกับพวกนางสนองพระโอษฐ์อะไรแบบนี้ซึ่งเขาก็บอกว่าจะไปถือวิสาสะเรียกว่านางในพวกนี้เป็นนางสนองพระโอษฐ์ไม่ได้นะ เพราะว่านางสนองพระโอษฐ์พวกนี้ต้องได้รับการแต่งตั้งแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่มีเกียรติไม่น้อย เป็นคนที่ไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา เป็นคนที่อยู่ในรั้วในวังหรือว่ามีครอบครัวที่มีความใกล้ชิดกับพระบรมวงศานุวงศ์ เอาง่ายๆว่าเหมือนที่เราพูดกันนะว่ารับใช้เบื้องพระยุคลบาทมากี่รุ่นต่อกี่รุ่นก็คือเป็นคนที่มีเส้นมีสายรับใช้กันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่อะไรประมาณนี้ เอาเป็นว่าทั้งหมดนี้ก็คือข่าวคราวของความคืบหน้าของคุณหญิงชยุตรา วชิรพัทธโสภา เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรต่อข่าวนี้ อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น พร้อมกับการกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ